สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้แมงกะบี้จะมากินเผือกหอมนะครับ นี่ เผือกหอมเป็นเผือกเล็ก ๆนะครับ แต่ว่ากินอร่อยดีนะนะครับ นี่ครับ ก็ขออนุญาตใช้ฟันแทะนะ นี่ครับ อืม เผือกหอมเล็กๆกับเผือกใหญ่ๆกินรสชาติต่างกันมากเลยนะ แต่ว่ากลิ่นอันเดียวกัน อืมอร่อยเลยครับทุกคน เผือกหอมนะครับ